ความฝันของพี่พี่อยากให้คนพิการนะคะได้ มีการศึกษาที่มีคุณภาพไอ้คำว่าที่ว่าคนพิการหาที่เรียนไม่ได้เนี่ยขอให้มันหมดไป <laughs> อยากให้ทุกคนใช่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนลักษณะไหนจะเป็นในระบบนอกระบบได้แล้วก็เพราะว่าการศึกษาจะส่งให้เขามีอาชีพแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพี่ว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญที่เราควรจะพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการให้ไปถึงระดับนั้นนะคะ
การศึกษาเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในตอนนี้ค่ะ เราจะได้ไปฟังข้อมูลและเรื่องราวชีวิตและการงานของคุณสามณิสรา ปาลวัฒน์ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ กลุ่มพัฒนาระบบบริหารจัดการการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ สวัสดีค่ะพี่สา
สวัสดีค่ะ
พี่สาคะรบกวนพี่สาแนะนำตัวนิดนึงสิคะ
ค่ะ สาค่ะ มณิสรา ปาลวัฒน์
ค่ะ
ก็เป็นนักวิชาการศึกษาชำนาญการที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการแต่พี่สาดูแลในส่วนของการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำงานในส่วนนั้น
มันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะ ในการศึกษาของคนทั่วๆไปกับการศึกษาของ
คนพิการใช่ไหม
คนพิการใช่ค่ะ
จริงๆแล้วก็ การศึกษาสำหรับคนพิการก็ เราเราเรียนรู้ในหลักสูตรเดียวกับการศึกษาสำหรับคนทั่วๆไป เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการจัดบริการการเรื่องของระบบสนับสนุนที่ทำให้คนพิการเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษา
อืม ค่ะ
ได้เท่ากับคนทั่วๆไปค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นเองเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายหลักของสำนักงานสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ
ค่ะ ต้องกลับมาสอบถามที่ตัวพี่สาหน่อยพี่สานี่ก็คือมีความพิการนั่นก็คือทางด้านสายตา
ใช่ค่ะ
คือเป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะพี่ตาบอดภายหลังค่ะก็ตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
จบมัธยมศึกษาปีที่หก ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าเรียนตั้งแต่เด็กออนุบาลมาจนถึงม
อ่ะอัน
หก นี่ก็คือ
ใช้สายตาปกติเพียงแต่ว่าเป็นเด็กสายตาสั้นสวมแว่นเท่านั้นเองแต่ว่าพอมาช่วง
มองเห็น ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มัธยมศึกษาปีที่หกอะค่ะวันช่วงสอบปลายภาคเลย
ค่ะ
<laughs> ก็ทำให้
โอ้โห
ก็ก็มองไม่เห็นค่ะเนื่องจากเป็น
อ๋อ
โรคประสาทตาหลุดลอกค่ะ
อ๋อเป็นเป็นกันบ่อยไหมคะอย่างเงี้ยประสาทตาหลุดลอกใช่ค่ะ
โรคนี้เหรอก็โอ้ เท่าที่ฟังจากคุณหมอไม่ใช่หนึ่งในร้อยน่าจะหนึ่งในหลายแสน
หนึ่งในร้อยหนึ่งในล้าน โอ้
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พี่สาพี่พี่สาก็เลยต้องหยุดเรียนไหมคะตอนนั้นพอหลังม หกหรือว่ายังไงคะ
ตอนที่บอกว่าเป็นตอนช่วง final ของม หก เนาะก็เข้ารับการรักษาอยู่ประมาณ
ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ฟื้นฟูตัวเอง
ค่ะ ด้วยการ
ค่ะเพราะว่าหลังจากที่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถที่จะมองเห็นได้แล้วเนี่ยก็ก็ต้องหยุดตั้งสตินิดนึงแล้วก็คิดว่าตัวเองจะทำอะไรต่อ
อืม อ่า
อันดับแรกก็คือต้องไปสอบ final สอบม หก ให้จบ
อืม
พอหลังจากที่สอบม หก จบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็วางแผนต่อว่า เราจะทำอะไรต่อเพราะตอนนั้นรู้อย่างเดียวว่าเราจะต้องเรียนต่อให้ได้
โอ
ค่ะทางคร้อบครัวก็เลยช่วยกันหา ว่าจะเรียนที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วพี่คิดยังไงว่าเอ้ยเราต้องเรียนแล้วเราจะเรียนได้ยังไง
เคยได้ยินเคยได้ยินว่าเออคนตาบอดเรียนได้เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราตอนนั้นโอเคอย่างน้อยเราต้องเรียนจบ
อ๋อ อื ม
ปริญญาตรีให้ได้ก่อน
ค่ะ
เออแล้วเราก็น่าจะมีช่องทางที่จะต่อเดินต่อตอนนั้นคิดแค่นี้ก่อนค่ะ
อื มค่ะ
ก็ทางครอบครัวก็ พาไป เรียนเป็นเหมือนเป็นการฟื้นฟู
ค่ะ
ตัวเองเรียนอักษรเบรลเรียนการเดินทางด้วยตัวเองทักษะต่างๆเกี่ยวกับคนตาบอดที่
โอ้โห
มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตอนนั้นน่ะเขาให้ไปมันจะเป็นหลักสูตรการอบรมสำหรับเด็กซึ่งจะเป็นเด็กตัวเล็กๆอ่ะเจ็ดขวบแปดขวบอะไรเงี้ยแล้วพอเรามาอยู่กับเขาเราเราโตแล้วเราจะต้องมาทำกิจกรรมแบบทำท่าทางนู่นนี่นั่นเราก็บอกเอ้ยเราไม่เราไม่ใช่แบบนี้เราไม่โอเคนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นก็เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนเด็ก <laughs> อ๋อค่ะ
บอกกับทางมูลนิธิว่าเอ้ยเราขอกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่ตอนนั้นมีอบรมครูสอนคนตาบอดที่ ศูนย์บริการการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาที่โคราชนั่นแหละพี่ก็ถูกส่งไปที่นั่นอันนั้นคือเป็นการอบรมสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งเราก็โอเคหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราก็ได้เริ่มเรียนรู้อักษรเบรลเริ่มเรียนรู้วิธีการเดินทางด้วยไม้เท้าทักษะต่างๆที่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะเริ่มต้นที่นั่น
อืม ค่ะ ยากไหมคะในช่วงที่ปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่เคยมองเห็นมองกับมองไม่เห็น
ก็ ถามว่ายากไหมไอ้ที่ยากที่สุดค่ะสำหรับพี่คือการเดินทางการใช้ไม้เท้าพี่รู้สึก้ว่าไม่ค่อยพี่พี่เหมือนไม่ค่อยเก็ตอ่ะ <laughs> ก็มันจะต้องแบบรู้สถานการณ์รู้แบบว่าที่ต่างๆโดยเราใช้ไม้เท้าสัมผัสแทนตาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ถามว่าไปด้วยตัวเองได้ไหมก็ไปได้แต่
โอ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้มีคนนำทางจะสะดวกกว่า
จะสะดวกกว่า
สำหรับตอนนั้นใช่ค่ะประมาณนี้
อ๋อ ก็ฝ่าฟันมาจนมาเรียนเข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนอะคะ
ใช่จากจากตรงนั้นน่ะเราก็เลยโอเคเราจะมีช่องทางแล้วที่เราจะเรียนต่อระดับปริญญาตรี
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่โคราชก็จะมีสถาบันราชภัฏนครราชสีมาตอนนั้นหรือตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
อ๋อ
ก็โอเค
แล้วเรียนสาขาอะไรอะคะ ต้องเปลี่ยนมาเรียนเป็นอะไร
ธุรกิจภาษาอังกฤษ ก็เป็นคนที่โอเคชอบภาษาอังกฤษอยู่เป็นทุนเดิมแล้วเราก็รู้สึกว่าการเรียนภาษาอังกฤษเป็นเหมือน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
พื้นฐานที่ทำให้เราไปต่อยอดอื่นๆได้อีกหลายอย่าง
ทราบมาว่ามาเป็นครูคุณครูด้วย
ใช
นอกจากนอ่กจากปัจจุบันคือเป็นนักวิชาการ
ใช่ค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาที่
ค่ะ
สถาบันราชภัฏนครราชสีมา ก็ได้เข้ามาอยู่ที่ศูนย์บริการการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาค่ะ แล้วเขามีโรงเรียนสอนคนตาบอดที่นั่นด้วย
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกที่มีโอกาสได้เป็นครูในที่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนครราชสีมาก่อน
อ๋อ อืม เป็นนานไหมคะอยู่ที่นู่น
อยู่ที่นครราชสีมาสามเดือน แล้วก็พี่ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดที่
ค่ะ
ลำปาง
โอ
ซึ่งเป็น้ ภายใต้มูลนิธิธรรมิกชนเหมือนกันค่ะตอนนั้นใช่
อ๋อ
พอไปอยู่ตรงนั้นก็
อืม
ทำให้จากที่ไม่คิดว่าจะเป็นครู แต่เรารู้สึกว่าพอเราไปแล้วเนี่ยเราชอบ
อ๋อ
เราสนุกกับการสอน เหมือนเราได้มีโอกาสมากกว่าเด็ก เด็กอื่นๆที่เราที่แบบเป็นนักเรียนนะคะ
ค่ะ
น้องตาบอดมาตั้งแต่เกิดแบบเนี้ยตัวเล็กๆมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออถ้าเราสามารถที่จะ
อืม
ให้ความรู้ทำให้เขามีทักษะต่างๆ อย่างที่เรามีได้อะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมเด็กกลุ่มนี้
ค่ะ
เด็กตาบอดเหล่านี้ให้มีโอกาสมีอาชีพต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็เลยทำให้อยู่ที่นั่น
อืม นาน
จนสัก
<laughs> นานเป็นสิบปี
ระยะ เกือบสิบปี แล้วก็คือจริงๆทางลำปางก็ให้โอกาสนะคะ นอกจากเป็นครูพี่ก็ค่อยๆขยับค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ช่วยฝ่ายวิชาการจนสุดท้ายก็
อืม
ได้ถือเป็นผู้บริหาร ตอนนั้นใช้ตำแหน่งว่าครูใหญ่ เราเรียนสอนคนตาบอดนะที่นั่น
อื ม ค่ะ พี่สาเนี่ยก็เคยทำวิทยานิพนธ์ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ
ค่ะ ครู
ครูทำไมถึงทำหัวข้อนี้อะคะ
อืม คือต้องต้องเล่าต่อจากที่อยู่ลำปางใช่ไหม
อ่าค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีทุนกพสำหรับคนพิการให้ไปเรียนต่อต่างประเทศ
อ๋อ
ที่ก็สอบชิงทุนจนได้รับทุนไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา
อืม
ที่ Southern Illinois University Carbondale
ค่ะ
ที่ไปอยู่ที่นู่นแล้วเลือกที่จะทำวิทยาพลเรื่องนี้เนี่ยก่อนอื่นก่อนแรกๆเลยตอนเป็นครูเนี่ยเราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยความยากของครูคือการจัดการพฤติกรรมของนักเรียนพิการในชั้นเรียน
อ
เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยนอกจากมีความพิการทางสายตาแล้ว
ืม ค่ะ
น้องอาจบางคนมีความพิการอื่นร่วมด้วย
อืม
อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ทำให้เรารู้ว่าแต่ละคนแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ก็เลยสนใจเรื่องพฤติกรรม
ค่ะ
มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าจัดการไม่ถูกวิธี มันก็จะทำให้ห้องเรียนวุ่นวาย
อื
ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนปกติได้นะคะ
ม ค่ะ
ก็เลยทำให้โอเคขอ ทำวิจัยเรื่องนี้แล้วกันค่ะ มันก็ออกมาตามสมมติฐานตามที่เราก็เคยรู้เป็นเป็นการยืนยัน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เรา ตั้งสมมติฐานไว้ก็คือคุณครูเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของการจัดการพฤติกรรมในชั้นเรียนค่อนข้างน้อย
อื
แล้วก็แต่ว่ามีความมีประสงค์ที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าโอเค
ค่ะ
ถ้าเราจะจัดการอบรมหรืออะไรอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ครูเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้
ค่ะ
มากขึ้นก็จะเป็นเรื่องของการ จัดการพฤติกรรม การที่เราครูจะเข้าใจพฤติกรรม การประเมินพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน
อ
นั่นแหละค่ะ
ื
เพื่อที่จะได้จัดการเรียนการสอนได้ได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ม ในช่วงนี้เรามาฟังคุณสาเล่าถึงเรื่องงานของการพัฒนาระบบบริหารจัดการการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสกันค่ะ แล้วการมาทำงานในส่วนของนักวิชาการเป็นมายังไงคะทำไมถึงได้มาทำที่นี่คะ
ก็สืบเนื่องจากที่พี่รับทุนกพ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วต้องมีการใช้ทุนเพราะว่าเป็นทุนรัฐบาลอพอ
อ๋อ
สำเร็จการศึกษาพี่ก็ได้ส่งมาเพราะว่าตามตามเขาเรียกว่าอะไรนะสัญญาของทุนนะคะ
ค่ะ
ก็สำเร็จการศึกษาแล้วเราจะต้องมาทำงานให้กับสพฐ
อื
กับกระทรวงศึกษาธิการนะคะเพราะฉะนั้นก็
ม
หลังจากจบแล้วก็มาบรรจุที่นี่เลยตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือตั้งแต่ที่เข้าบรรจุแหละเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบบริหารจัดการการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ อ๋อ แตกต่างไหมคะจากที่เป็นคุณครูแล้วมาเป็นนักวิชาการ
ถือว่าแตกต่างมากครูเนี่ยอยู่ในสายปฏิบัติแล้วเราอยู่กับเด็กดูแลเด็กทำยังไงถึงเด็กถึงจะได้บรรลุเป้าประสงค์ตามหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเป็นนักวิชาการที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งตรงที่ว่าเราทำงานในส่วนของนโยบาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงเราถึงจะขับเคลื่อน การศึกษาสำหรับคนพิการที่มีคุณภาพเนี่ยให้กับเด็กๆได้
อืม อันนี้คือเหมือนประมาณไปไปช่วยดูภาพกว้างภาพใหญ่ของประเทศ
ใช่ใช่
ในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการศึกษาของคนพิการ เพราะว่าต้องเรียกว่าพี่สาก็ก็น่าจะเจออุปสรรคปัญหาในเรื่องของการศึกษามาตอนเด็ก
ใช่ อ่ะถือว่าใช่เลยเพราะว่าเราเองเนี่ยนอกจากที่มีประสบการณ์ทั้งการที่เป็นคนพิการเองเข้าไปเรียนในระดับอุดมศึกษาตอนนั้นที่ตาบอดแล้วเนาะ
ๆค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ประสบการณ์การที่ได้เป็นครูสอนนักเรียนพิการนักเรียนตาบอดอันนั้นก็อีกหนึ่งประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ประสบการณ์หนึ่งก็คือการที่เราได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศเราได้มีโอกาสได้เปิดโลกกว้างเราไปเห็นการศึกษาที่เขาจัดให้กับคนตาบอดที่อเมริกาเป็นยังไงระบบเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรานำประสบการณ์เหล่านั้นนะคะมาปรับใช้มา
อื ม ค่ะ ค่ะ
ทำงานในสำนักบริหารการศึกษาพิเศษตรงนี้
อืม ค่ะ พี่สาคะในเรื่องของการศึกษาเนี่ยอุ้ยเห็นมันมีการศึกษาเรียนร่วมกับเรียนรวม
ค่ะ
มีความต่างยังไงอะ
มันต่างกันยังไง <laughs> ปัญหาโลกแตกมาก <laughs> จริงๆก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ คือถ้าการศึกษาคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้คำว่าการศึกษาแบบเรียนร่วม
ค่ะ
ศึกษาแบบเรียนร่วม integrated education ตัวนี้ตอนมันคือการศึกษาที่คนพิการเข้าไปเรียนร่วมอยู่ในโรงเรียนโดยที่
ค่ะ
มีอาจจะเรียนเป็นบางส่วน อาจจะต้องมี
ค่ะ บางวิชาที่เรียนไม่ได
บางวิชาใช่เป็นเป็นรูปแบบหนึ่งของการศึกษาสำหรับคนพิการแต่ถ้า
้ อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยเราไปเน้นการเรียนรวมหรือ inclusive education
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมันมันมันเน้นในเรื่องของสิทธิของคนพิการมากขึ้น
อ๋อ
ก็คือ
ค่ะ
เรียนร่วมบางทีเนี่ยเราคนพิการอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนนั้นก็ได้แต่ถ้า
อืม
ผู้บริหารหรือว่ามีการพูดคุยกันลงตัวโอเคไปเรียนได้มีการจัดระบบให้
อ๋อ
แต่ถ้าเรียนรวมเนี่ยถ้าตาม แนวคิดจริงๆแล้วคือคนพิการก็คือ คนคนหนึ่งในสังคม
ค่ะ
เขาก็ต้องมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าเรียน เหมือนกับคนทั่วๆไป
ค่ะ
เกิดที่ไหนก็สามารถที่จะเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านได้ ทางโรงเรียนจัดระบบสนับสนุนจัดการช่วยเหลือดูแลปรับหลักสูตรปรับวิธีการต่างๆ
อืม ค่ะ
ให้คนพิการเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมนั้นได้แต่ถ้าเป็นเรียนรวมว่าอาจจะแบบว่า
ค่ะ
คือคนพิการต้องพร้อมก่อนถึงจะไปเรียนต้องมีความพร้อมมีทักษะมีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรียนรวมเนี่ยก็คือโอเคคนพิการก็ปรับตัวส่วนหนึ่งแต่สภาพแวดล้อมในโรงเรียนคุณครูทุกอย่างก็ต้องมีความพร้อมมากกว่า
อ่า พร้อมๆอ่า ก็ต้องปรับ อื
ใช่
มอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนพิการนั่นก็คือสิทธิทางด้านการศึกษา
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้า เด็กๆล่ะคะพี่สาอุ๋ยอาจจะแบบเคยสัมภาษณ์น้องๆบางคนอะไรเงี้ยบางคนก็แบบ
อือหือ
หาโรงเรียนไม่ได้
ใช่ก็มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะเรื่องที่ทำให้เด็ก
ค่ะ
เด็กพิการของเราไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้ถ้าโรงเรียนใกล้บ้านไม่พร้อมที่จะรับ
อ่า ค่ะ
เขาก็มีโอกาสที่จะบอกเขาบอกว่าเขาเขาไม่พร้อมเขาไม่มีครูครูสอนไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็จะต้องไปขวนขวายหาที่อื่นเหมือนตัวพี่อ่ะก็มันก็จะต้องแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีความพยายามเพิ่มขึ้น
อืมสิ ค่ะ
นะคะทีนี้พออ่ามันก็จะมีอีกว่าเออถ้าโรงเรียนที่เด็กพิการไปเรียนได้อย่างส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการ
อ่า
ตาบอดเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอด
ค่ะ
เด็กพิการทางร่างกายก็เข้าโรงเรียนที่มี เป็นเฉพาะทางเรื่องของร่างกายเนาะโรงเรียนศรีสังวาลอะไรต่างๆเรื่องหูก็โรงเรียนโสตศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่โรงเรียนเหล่านี้ก็จะมีไม่ได้เยอะในประเทศไทยบางคนเนี่ยบ้านอยู่
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดตากก็ต้องมาเรียนถึงเชียงใหม่
ค่ะ อืม
ก็ต้องไกลแล้วทีเนี้ยถ้าครอบครัวไม่พร้อมล่ะ
อ่า นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมคะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรเงี้ย
ค่ะ
เด็กก็จะขาดโอกาสตรงนั้นหรือ บางทีก็ไม่รู้เลยว่าจะไปตรงไหนก็จะรอจนกว่าเด็กโตแล้วมีคนถึงจะมีคนไปบอกเฮ้ยมันมีโรงเรียนที่นี่นะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ดีขึ้นค่ะเรื่องของ
อืม อ่า ค่ะ
การประชาสัมพันธ์การศึกษาเรื่องของการให้ความรู้ให้ข้อมูลเรื่องพวกนี้ก็เยอะขึ้น
อืม แล้วในช่วงของเด็กที่พอจบ เอ่อป หกล่ะคะ มันก็จะขัดช่วงของการ
ใช่
ติดตามเด็ก
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะว่าไปไหนกันต่อ
อันนี้ก็เป็น ถูกอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทางกระทรวงศึกษาเจอก็คืออาจจะมีเด็กตกหล่นเด็กออกกลางกลางคันเนาะโดยเฉพาะยิ่งเป็นเด็กพิการเนี่ยบางทีอย่างที่พี่บอกแหละว่าบางทีเขาไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
ค่ะ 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 อ่าค่ะ
การจัดระบบส่งต่อ หรือว่าการจัดระบบที่จะรองรับ
อืม ค่ะ
เด็กพิการเหล่านี้เพราะว่าการที่จะไปเรียน ในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเขาจะไปเรียนที่ไหน
ค่ะ
เขาจะไปเรียนอะไร
ค่ะ
ผู้ปกครองพร้อมที่จะส่งไหมใช่ไหมคะ
อื ม
บางทีถ้าจะต้องไปเรียนไกลบ้านไปอีกอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะแล้วก็ส่วนของเรื่องของความเข้าใจของครู
อ
สำหรับโรงเรียนที่เด็กจะไปเข้าเรียนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เป็นปัญหาว่า
ืม
เด็กก็ไม่สามารถที่จะไปเข้าโรงเรียนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันก็ทั้งปัจจัยในส่วนของปัจจัยภายในก็คือในครอบครัวเนอะ
ครอบครัวเองใช่
แล้วก็ปัจจัยภายนอกบางทีเด็กไปเรียนแล้วครูไม่เข้าใจเด็กก็มีความท้อแท้ไม่อยากไปเรียน
ถูกเพราะฉะนั้นที่พูดมานี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องผลักดันเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยอะค่ะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ ในช่วงคำในใจนี้ เราได้รับพลังและก็ข้อคิดดีๆมาจากแขกรับเชิญหลายท่าน และในวันนี้ค่ะ เราขอมาฟังคำในใจของคุณสากันต่อค่ะ พี่สาคะถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องของจุดมุ่งหมายของพี่สาในการพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสของพี่สามีเป้าหมายยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะ ความฝันของพี่พี่อยากให้คนพิการนะคะ
อืม ค่ะ
ได้ มีการศึกษาที่มีคุณภาพไอ้คำว่าที่ว่าคนพิการหาที่เรียนไม่ได้เนี่ยขอให้มันหมดไป
อยากให้มันหมดไป
อยากให้ทุกคนใช่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนลักษณะไหนจะเป็นในระบบนอกระบบได้แล้วก็เพราะว่าการศึกษาจะส่งให้เขามีอาชีพแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพี่ว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญที่เราควรจะพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการให้ไปถึงระดับนั้นนะคะค่ะ
ซึ่งมองแล้วเป็นไงคะ ใกล้หรือยังคะ
ก็
ใกล้ๆนี้
<laughs> อาจจะ ขยับเข้ามาทีละนิดอ่าและอีกไม่นานก็เราหวังว่าจะถึงตรงนั้นได้ค่ะ
อ่า พี่สาคะแล้วตลอดระยะการทำงานของพี่สามาตั้งแต่เป็นคุณครูแล้วมาเป็นนักวิชาการ
อือ ค่ะ
มีอุปสรรคปัญหาที่พบเจอ
อื
ต้องมีแน่ๆเลย
ม อ่าสิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือ อ่าทำไมเด็กพิการคนพิการถึง มีโอกาสได้รับการศึกษาน้อยกว่าคนอื่น เนื่องจากว่าที่เห็นปัญหาคือเรื่องของความเข้าใจของครู
อืม
ของผู้บริหารสถานศึกษาค่ะ
อืม
ในประเทศไทยระบบการศึกษาของเราเรามีนโยบายเรื่องของการศึกษาสำหรับคนพิการที่ที่ดีกฎหมายเราก็มีไว้รองรับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าปัญหาอยู่ที่การที่จะนำไปปฏิบัติ พอไปลงสู่การปฏิบัติเนี่ยด้วยความเข้าใจที่ไม่ตรงกันเรื่องเจตคติทัศนคติทั้งของผู้บริหารและของครูรวมถึงผู้ปกครองอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอุปสรรคสำคัญที่ ทำให้คนพิการเข้าถึงการศึกษาได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืม อื
ค่ะ
มแล้วเวลาเจอปัญหานี้ท้อไหมคะ
นั่นแหละ ก็ไม่ท้อนะเพราะเพราะพี่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันเป็นปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้
อ่า ค่ะ
มันจะต้องมันมันเริ่มแก้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้พี่ทำตัวแผนพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการฉบับที่สี่ก็คือใช้ปีสี่
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เป้าหมายสำคัญที่เราคุยกันในคณะทำงานเนี่ยเรื่องของเจตคติทัศนคติรวมถึงความรู้ความเข้าใจของผู้บริหารและครูเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งใจว่าในห้าปีต่อไปเนี้ย
ค่ะ
เรา จะพยายามผลักดันให้ครูทุกคนนะคะ
ค่ะ
มีความรู้เรื่องของการศึกษาสำหรับคนพิการก็คือมีความรู้พื้นฐานใช่ก็คือถ้าเราสามารถที่จะผลักดันให้สถาบันที่บัณฑิตผลิตครู
โอ้ ดีจังเลย ค่ะ ค่ะ
จะเอาวิชาเรื่องของการศึกษาสำหรับคนพิการไปใส่ในหลักสูตรอย่างน้อยหกหน่วยกิตอย่างเงี้ยทำให้ครูคนที่จะจบมาเป็นครูทุกคนเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะไปสอนที่ไหนอย่างน้อยเขามีความรู้ว่า
ค่ะ อืม อืม
เด็กพิการจะต้องดูแลยังไงเด็กพิการแต่ละประเภทเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คัดกรองได้เป็นเบื้องต้นจัดการศึกษาให้ได้เป็นเบื้องต้นแต่ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้บริหารแต่ละที่ต้องเปิดใจต้องรับว่าโอเคเด็กพิการก็คือเด็กคนหนึ่งที่ควรจะได้มีโอกาสเข้ามาในสถานศึกษาที่เขาดูแลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ดีจัง ค่ะ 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 สุดท้ายแล้วอยากให้พี่สาฝากถึงคุณครูหน่อยสิคะที่เกี่ยวกับการดูแลน้องๆเด็กที่เป็นเด็กพิเศษ
สำหรับคุณครูนะคะมันก็จะมีทั้งคุณครูที่ดูแลนักเรียนพิการอยู่แล้วกับคุณครูที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์กับนักเรียนพิการขอฝากเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่เคยดูแลนักเรียนพิการอยู่ปัจจุบันเข้าใจเลยค่ะว่าการที่ดูแลนักเรียนพิการเนี่ยมันจะต้องใช้ความอดทน
ค่ะ
ใช้ความพยายามแล้วก็กว่าจะพัฒนาเด็กแต่ละทักษะแต่ละด้านเนี่ยมันใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูต้องมีความอดทนสูงนะคะ แต่บอกคุณครูเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณครูทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆมาก เพราะฉะนั้นความอดทนของคุณครู ความพยายามของคุณครูที่จะช่วยนักเรียนเนี่ยมันจะไม่เสียหายสูญหายไปไหนมันก็จะเกิดกับเด็กแล้วคุณครูจะรู้สึกมีความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะแล้วสำหรับครูที่ยังไม่มีประสบการณ์ที่เคยดูแลนักเรียนพิการนะคะ ก็อยากจะบอกคุณครูทุกท่านว่านักเรียนพิการก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเขามีความแตกต่างในเรื่องของอาจจะเป็นร่างกายหรือจิตใจหรือว่าการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณครูจะเปิดโอกาสให้โอกาสเด็กๆได้เข้ามาเรียนด้วย แล้วก็เรียนรู้ศึกษาว่าจะดูแลเด็กกลุ่มนี้ยังไงนะคะ ก็มันจะทำให้ช่วยให้เด็กคนนึงได้มีโอกาสได้รับการพัฒนานะคะ ก็จะทำให้พี่ว่าสังคมจะจะน่าอยู่ขึ้น <laughs> ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ